พระราชบัญญัติ คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หมวด สี่ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล มาตรา สี่สิบสี่ นอกจากหน้าที่และอำนาจในการดำเนินการให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ ตามมาตรา สี่สิบสาม วรรคหนึ่งให้สำนักงานมีหน้าที่ปฏิบัติงาน วิชาการและงานธุรการให้แก่คณะกรรมการ คณะกรรมการกำกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล คณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญและคณะอนุกรรมการ รวมทั้งให้มีหน้าที่และอำนาจ ดังต่อไปนี้ อนุหนึ่งจัดทำร่างแผนแม่บทการดำเนินงานด้านการส่งเสริม และการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่สอดคล้องกับนโยบาย ยุทธศาสตร์ชาติและแผนระดับชาติที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งร่างแผนแม่บทและมาตรการแก้ไขปัญหาอุปสรรคการปฏิบัติการตามนโยบาย ยุทธศาสตร์ชาติและแผนระดับชาติดังกล่าวเพื่อเสนอต่อคณะกรรมการ อนุสองส่งเสริมและสนับสนุนการวิจัย เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล อนุสามวิเคราะห์และรับรองความสอดคล้องและความถูกต้อง ตามมาตรฐานหรือตามมาตรการหรือกลไกการกำกับดูแลที่เกี่ยวข้อง กับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลรวมทั้งตรวจสอบ และรับรองนโยบายในการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลตามมาตรา ยี่สิบเก้า อนุสี่สำรวจเก็บรวบรวมข้อมูลติดตามความเคลื่อนไหว ของสถานการณ์ด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล และแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล รวมทั้งวิเคราะห์และวิจัยประเด็นทางด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ที่มีผลต่อการพัฒนาประเทศเพื่อเสนอต่อคณะกรรมการ อนุห้าประสานงานกับส่วนราชการรัฐวิสาหกิจราชการส่วนท้องถิ่น องค์การมหาชนหรือหน่วยงานอื่นของรัฐ เกี่ยวกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล อนุหกให้คำปรึกษาแก่หน่วยงานของรัฐและหน่วยงาน ของเอกชนเกี่ยวกับการปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้ อนุเจ็ดเป็นศูนย์กลางในการให้บริการทางวิชาการ หรือให้บริการที่เกี่ยวกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลแก่หน่วยงานของรัฐ หน่วยงานของเอกชนและประชาชนรวมทั้งเผยแพร่ และให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล อนุแปดกำหนดหลักสูตรและฝึกอบรมการปฏิบัติหน้าที่ ของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล เจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลลูกจ้าง ผู้รับจ้างหรือประชาชนทั่วไป อนุเก้าทำความตกลงและร่วมมือกับองค์การหรือหน่วยงาน ทั้งในประเทศและต่างประเทศในกิจการที่เกี่ยวกับการดำเนินการ ตามหน้าที่และอำนาจของสำนักงาน เมื่อได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการ อนุสิบติดตามและประเมินผลการปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้ อนุสิบเอ็ดปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่คณะกรรมการคณะกรรมการกำกับ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล คณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญหรือคณะอนุกรรมการมอบหมาย หรือตามที่กฎหมายกำหนด